ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
ประการที่11 11นี่ คือ
มีพระชงฆ์เรียวเหมือนกับแข้งเนื้อทรายเจ้าค่ะหลวงพ่อ
มีพระชงเรียวเหมือนแข้งเนื้อทราย
คือขาส่วนล่างครับ เรียวยาว
มีขาส่วนล่าง
เรียวแล้วก็ยาวเหมือนแข้งเนื้อทราย
เรียวยาวเหมือนแข้งเนื้อทราย ใครเคยเห็นเนื้อทรายบ้างเนี่ย มันเป็นยังไงจ๊ะ แข้งมันเป็นไง เนื้อทราย
คล้ายๆกวางเจ้าค่ะหลวงพ่อแล้วก็ขาจะเรียวสวยเจ้าค่ะ
ขาเรียวสวย
เจ้าค่ะ
เห็นกระดูกไหมจ๊ะ กล้ามเนื้อกระดูก
ก็ ไม่เห็นเจ้าค่ะ
ไม่ค่อยเห็นนะ
เจ้าค่ะ
แข้งเนื้อทราย ทางนี้ใครเคยเห็นมั้งจ๊ะเป็นไงจ๊ะเป็นไง ขาเรียว กลม เรียวกลมยาวใช่ไหมจ๊ะ ตรงด้วย เขาเทียบได้ใกล้เคียงนะ แต่ตรงนี้เนี่ย บางแห่งเทียบเหมือน สั่งข้าว ก็มีกลมๆและลักษณะของท่านก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ ก็คือก็เหมือนกับ ขามนุษย์นี่แหละแต่ว่ามนุษย์มีส่วนขาดกับส่วนเกิน ถ้าผอมมักจะเห็นกระดูก เส้นเอ็น ผอมเรียวยาวเดี๋ยวนี้เห็นง่ายเลย เดี๋ยวนี้เขามีแฟชั่นนะ ไม่รับประทานอาหารกันเนี่ย จะให้ได้แข่งเหมือนเนื้อทรายหรือไง เรียวแต่เห็นกระดูก บางๆผอมสมัยเนี่ย หรือถ้าใครเนื้อหนานี่ก็ เกินกลมไป ใช่ไหม กลมแต่ว่ามันไม่กลมกลืนหรือกลมกลึง แต่ว่ามันกลมกลม กลมแล้วย้อยๆอย่างนั้นนะ เขาเรียกว่ากลมเกินไป ไอ้กลมเกินไปก็คือไม่กลมนั่นแหละ ตรงเกินไปนี่เป็นไง มันก็ไม่ตรงอะนะ มันมีแต่ตรงๆแต่ตรงเกินไปอย่างเงี้ยแม้คุณพูดตรงเกินไป แปลว่าอะไรนะ แปลว่าไม่ตรงใช่ไหม ตรงเกินไป กลมเกินไปแล้วพ่อเจ้าขาลูกนั่งเนี่ยเห็นดวงกลมเกินไป ไม่รู้เป็นยังไงกลมเกินไป มันก็ไม่ค่อยกลมเท่าไหร่ แข้งมนุษย์นี่ไม่ค่อยจะกลมเท่าไหร่หรอกนะ แต่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านกลม เรียว ยาวช่วงล่างท่าน ยาวนะแต่ยาวได้ส่วน รับกับข้อพระบาทที่สูงขึ้น สูงกว่าของมนุษย์ทั่วไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็รับกับฝ่าพระบาทที่เต็ม หลังพระบาทที่อุ้มอิ่ม นิ้วพระบาทที่ยาว ส้นพระบาทที่ยาว ก็จะรับกันได้สวยงามมากทีเดียว เขาอุปมานี่ใกล้เคียงทีเดียว ที่ว่าคำว่าแข้งเนื้อทรายเนี่ย แต่ว่าไม่ใช่มีลักษณะอย่างนั้นนะจ๊ะ ก็ของมนุษย์นี่แหละแต่ว่ากลมกลืนไม่เห็นเส้นเอ็นกระดูก สวยสวยงามมาก และช่วงนี้ของท่านยาว อย่างเมื่อวานเนี่ยที่เล่าให้ฟังถึงที่เขาคัดนักบินอวกาศจำได้ไหมจ๊ะ ที่มี เขาวาดรูป คนเอเชีย แล้วก็ผิวขาวแล้วก็คนผิวดำ เอเชียนี่จะ ออกทางกว้าง กว้างแล้วก็สันทัดน่องจะทู่ สั้นลง แล้วก็ถ้าผิวขาวแบบฝรั่งนั้น ไปทางสูง ไปทางสูงไหล่ก็จะแคบเข้ามานิดหนึ่ง แต่ของเอเชียไหล่กว้าง แต่น่าจะแคบเข้ามา ของผิวดำที่ของเขาได้ส่วนทีเดียวนะ ช่วงล่างของผิวดำจะ ยาวกว่า ของชนผิวขาวกว่าฝรั่ง ในความสูงที่ศีรษะเท่ากัน เพราะฉะนั้นเวลาแข่งกีฬาอะไรต่างๆนี่ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องวิ่งเรื่องอะไรต่างๆพวกนี้ นักกีฬาผิวดำ มักจะชนะเลิศ เพราะโครงสร้างเป็นอย่างนั้น และดูเหมือนเมื่อวานนี้ใครให้ข้อมูลหลวงพ่อมานะว่า ผู้ที่ งามชายที่งามที่สุด ในโลกตอนนี้ เป็นคนผิวดำคือ สองซีกนั้นเท่ากัน ซ้ายขวาเนี่ย ของเราลองไปดูนะจ๊ะ กระจกนะเช็ดให้สะอาดไม่ใช่มัวนะ เราไปส่องดูสองซีกเท่ากันไหม ดูตั้งแต่หน้าซีกซ้ายซีกขวา ไหล่ซ้ายไหล่ขวาแล้วก็สีข้างซ้ายขวา ของเราไม่เสมอนะ มันมี ขาดกับเกิน แต่นี่ของเขาบอกว่า มีผิวดำ สองซีกนี่เท่ากัน กายของมหาบุรุษนี่สองซีกเท่ากันนะ แต่นี่ก็ไม่ได้หมายถึงว่า ไอ้สิ่งที่ดีๆจะไปรวมอยู่ที่ชนผิวดำไม่ใช่งั้นนะ ลักษณะที่ดีเนี่ยจะกระจายไปอยู่ ตามชนชาติต่างๆและที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังเมื่อวานที่เคย ไปอ่านสารคดีแล้วก็เขามีภาพถ่ายมาให้เห็นว่า มีชนเผ่าหนึ่งที่ เขา เอาขันหรือเอาของกลมๆนะครอบ ไปบนกะโหลกศีรษะตั้งแต่ยังเล็กๆแล้วก็ พอโตขึ้นก็เอาออก มันจะปูดตรงนี้แหละตรงกลางเหมือนจอมกระหม่อมเลยเป็นกะโหลกเลยดันขึ้นมาเนี่ย
อ๋อ
แต่ก็ไม่ได้สวยนะ แต่สิ่งที่น่าคิดคือใครเนี่ยเป็นต้นคิด
อ๋อครับ
เป็นต้นคิดให้ทำอย่างนี้เนี่ย เขาเคยเห็นเลย หรือว่า ถ้าหากมีจอมกระหม่อมแล้วเหมือนจะสวมศีรษะเหมือนสวมมงกุฎ เพราะมงกุฎนี่ก็มาทำทีหลังที่เห็น กายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย คือ หน้าท่านมีกรอบพระพักตร์ใช่ไหม มีขอบหน้าอะไรสวยได้ส่วนเท่ากันทั้งสองซีกและมีจอมกระหม่อมเหมือนสวมมงกุฎบนศีรษะ ดูแลสง่างามมันเด่นกว่าคนทั้งหลาย นี่อันนี้น่าคิดว่าใครเนี่ยเป็นผู้ต้นคิด ให้เขาคิดอย่างนั้น ถึงแม้ว่า สิ่งที่เขาทำกันต่อๆกันมาเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจก็ตามเหมือน เถนสองบาทอย่างเงี้ยนะไม่เข้าใจ แต่ก็น่าคิดเหมือนกันว่า ใครเป็นต้นคิด แล้วคำบาวาก็พูดถึง เส้นผม ของชนแอฟริกาเนี่ย จะขด เป็นทักษิณาวัตร แต่ว่า ใหญ่บ้างเล็กบ้างสูงมั่งต่ำมั่ง แล้วก็ ไม่เป็นระเบียบยุ่งเหยิง ซึ่งมันก็พอจะมีร่องรอยที่ เราจะสาวไปถึงตรงนั้น และกะโหลกศีรษะของลักษณะมหาบุรุษนี่สวยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเส้นผมขดเป็นทักษิณาวัตรกอดติดศีรษะ สง่ามากเหมือนสวมมงกุฎเลย ลักษณะมหาบุรุษที่แท้เนี่ย จะเหมือนกับสวมมงกุฎ คนเรานี่ไม่ได้เอามงกุฎมาสวมแต่เวลาเดินแล้วเหมือนสวมมงกุฎนี่ สง่านะ สง่าผ่าเผย ซึ่ง เราก็คงจะพูดกัน ต่อๆกันไปอีกเนี่ยข้อที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน ปุณหิตสีโสอะไรเนี่ย ที่มีกรอบพระพักตร์แล้วก็ ศีรษะ สวยงามสวยมากๆเลย แต่ลักษณะมหาบุรุษในเส้นผม จะแนบสนิท แล้วก็ สูงกำลังพอดีหมายถึงความหนานะ กำลังพอดีปลายเนี่ยจะช้อนขึ้น แล้วก็ นับจำนวนได้ คือเส้นผมไม่ใช่เส้นเดียวนะ ไม่ใช่เส้นเดียวแต่ว่ากลุ่มผม จำนวนกี่เส้นนั้นน่ะนับกันได้ และจำนวนกี่เส้นต่อหนึ่งขด และมีกี่ขดต่อหนึ่งเศียรนี่ เราเรียนรู้ได้เนี่ย ด้วยฝันในฝันนี่แหละ สิ่งต่อไปก็คงจะต้องไปเรียนรู้กันตรงนี้ นี่คือข้อที่11 ประกอบเหตุอะไรมาจ๊ะ
11เจ้าค่ะหลวงพ่อ ไม่ห่วงวิชาค่ะตั้งใจสอน ศิลปวิทยาจรณะแล้วก็กรรม โดยเคารพโดยที่ตั้งใจว่าให้ลูกศิษย์หรือคนที่มาเรียนด้วยเนี่ยเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วไม่ต้องลำบากนานเจ้าค่ะหลวงพ่อ
คือ
ประกอบเหตุอะไรจ๊ะ
ตั้งใจสอนศิลปะ ตั้งใจสอนวิชาแล้วก็จรณะหรือกรรมโดยเคารพครับคือตั้งใจ ว่า จะให้ลูกศิษย์เนี่ยเรียนรู้ได้เร็วสำเร็จได้เร็วไม่ลำบาก ศิลปะก็ได้แก่ศิลปะขั้น ต้นขั้นกลางขั้นสูงศิลปะขั้นต้นก็ เป็นประเภทช่างต่างๆครับ ปั้นหม้อทำถ้วยชามทำเครื่องอุปโภคบริโภค ขั้นกลางก็ได้แก่วิชาการที่เป็นการคิดเป็นการคำนวณเป็นการเขียนแบบ ถ้าขั้นสูงก็เป็นการครองใจคน ถ้าสูงขึ้นไปอีกก็ น่าจะเป็นการศิลปะในการเข้ากลาง ในการหยุดครับ
วันนี้พระลูกชายพูดเป็นอาจเป็นธรรมเนอะ <laughs> ใจหยุดสุดยอดแท้ศาสตร์ศิลป์นั่นนะ จ้ะโดยไม่ปิดบังอำพราง แนะนำทุกอย่างเลย ใช่ไหมจ๊ะ จึงได้ลักษณะมหาบุรุษคือ แข้งเรียวงามคล้ายกับเนื้อทราย แต่คือกลมยาวแล้วได้ส่วนสวย ไม่เห็นเส้นเอ็นหรือกระดูกโผล่ รับกับ พระบาทของท่านใช่ไหมจ๊ะและยังมีอานิสงส์อะไร
ถ้าเป็นฆราวาส ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็จะได้พาหนะแล้วก็เครื่องราชูปโภคที่สมควรแก่ท่านเนี่ยอย่างรวดเร็วเจ้าค่ะ ถ้าหากว่าออกบวชเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะได้ ปัจจัยแล้วก็สมณบริโภคเครื่องสมณบริโภคเนี่ยค่ะหลวงพ่อ เร็วเหมือนกันเจ้าค่ะ
ลองขยายความด้วยจ้ะ
ถ้าเป็นพระราชาได้เครื่องอุปโภคบริโภค ได้ไวครับเป็นพวก เศวตฉัตร เป็นพวกราชกกุฏภัณฑ์ต่างๆแล้วก็เป็นพวกพาหนะเช่น พวกช้างม้า ราชรถ ถ้าเป็น อุปโภคอย่างสูงก็เช่น ของพระเจ้าจักรพรรดินะครับก็จะมีเป็นจักรแก้วช้างแก้ว แก้วมณี ม้าแก้วที่เป็นราชพาหนะได้ครับเป็นอย่างสูงครับ ถ้าออกบวชเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะได้ สมณบริขารที่ สมควรแก่ สมณบริโภคครับจะใช้สอยได้อย่างเร็วพลันครับ
ได้สมณบริขารที่ประณีต นี่เรามา11ข้อแล้วนะ สำรวจของตัวเองมีใครมีมา ย่างเลย ก็ต้องทำให้มีขึ้นมานะจ๊ะ